สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ย่านบรรทัดทองเป็นย่านที่มีอาหารอร่อยมาก แล้ววันนี้เราจะมาที่ฮั้วคิทเช่นนะเขาบอกว่ามีอาหารหลากหลายเมนูที่อร่อยมากเลย เราเข้าไปข้างในไปทานอาหารกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณธีรเชษฐ์นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านฮั้วคิทเช่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำอาหารที่อร่อยอร่อยเป็น signature ของร้านนี้ เดี๋ยวเรามาทานอาหารกันเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ผมยังไม่เหมือนกับเขานะทุกอัน รับรองใครๆกินแล้วติดรับรองติด
เมนูนี้ซึ่งเป็นเมนู signature ของร้านนี้ก็คือข้าวหน้าไก่ ซึ่งชุดนี้ก็จะมีไข่ออนเซ็นแล้วก็มีหมูเป็นน้ำซุปนะหมูสับต้มบ๊วยนะครับ เป็นซุปที่ เจ้าของบอกว่าอร่อยมากแล้วก็หาทานยากเราก็ลองมาทานกันเลยนะครับ เวลาทานเนี่ยก็ใส่พริกแล้วก็ผสมไปกับ ข้าวหน้าไก่แล้วลองมาทานกันนะครับ อืม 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 คือใส่พริกเข้าไปแล้วนะกับกุนเชียงนะมันอร่อยนัวมากๆเลยน้ำเขาเนี่ยอร่อยจริงๆแล้วก็ไก่เนี่ย นุ่มนุ่มมากๆเลย เดี๋ยวมาชิมซุปกันนะครับ เฮ้ยคล่องคอดีจังเลยอร่อยเนี่ยอร่อยมากๆเลยซุปเนี่ยหมูสับอ่าหนึ่งหมูสับบ๊วยอร่อยจริงๆอร่อยมากๆ คุณรู้ไหมเมนูนี้ ราคาเท่าไหร่เก้าสิบเก้าบาทถูกมากแล้วก็อร่อยมาก เป็น signature ของร้านนี้จะต้องมาสั่งนะครับถ้ามาทานถ้าไม่สั่งนี่รับรองว่าจะผิดหวังรับรองว่าอร่อยเด็ดๆนะครับ อีกเมนูหนึ่งที่จะแนะนำนะครับก็คือหมี่กระเฉดนะครับกุ้งสดซึ่งกุ้งนี่สดจริงๆเขาว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวลองมาทานกันดีกว่าว่ามันอร่อยรสเนี่ยเลอเลิศแค่ไหน เราก็ หมี่กระเฉดเนี่ยเราก็ทานทานมาเยอะเหมือนกันแต่เรามาดูร้านนี้นะครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหน หอมมากหอมแล้วก็ กุ้งเนี่ยสดมากๆเลยแล้วหมี่มัน มันนุ่มอ่ะมันนุ่มอร่อยอืม เมนูนี้ก็ไม่ผิดหวังเลยที่ที่มาทานอร่อยอร่อยอร่อยมากๆ เมนูต่อไปก็คือเมนูสุกี้แห้งที่น้ำจิ้มก็ทำเองเรามาชิมกันดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหน
ว่าปล่อยไว้ที่โต๊ะ
อืม รสชาตินัวมากเลยกลมกล่อมมากเลยอ่ะมัน มันเข้าไปนะผักไปเนี่ยนุ่มลิ้นมากๆอร่อยอันนี้เมนูนี้ก็อีกเมนูหนึ่งซึ่งเป็น signature ของร้านฮั้วคิทเช่นอร่อยจริงๆนะครับเมนูนี้ คั่วไก่โอ้โหแห้งดีจังเลยถ้าโดนไม่มีอมน้ำมันเลยที่เคยทานมาเนี่ยมันจะอมน้ำมันแต่นี่คั่วไก่แบบแห้งดีจังเลยเดี๋ยวเรามาทานกันนะครับว่าดูซิว่ารสชาติเป็นยังไง ไก่หมักมันนุ่มมากเลยแล้วก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผัดไม่ไม่อมน้ำมันเลยอ่ะไม่ไม่อมไม่มีน้ำมันเลยโอ้เดี๋ยวรสชาติดีอ่ะแล้วพอใส่น้ำจิ้มเข้าไปนะอืมเด็ดเด็ดจานนี้อีกจานหนึ่งที่เด็ดมากๆมาชิมกันได้นะครับ เป็นปีกไก่ทอดนะครับที่เป็นสูตรโบราณหมักด้วยสมุนไพรแล้ววิธีการทานเนี่ยฉีกอย่างนี้นะครับโอ้ อืมกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากเลยเนี่ยโอ้รสชาติดีมากๆเลยแบบสุดยอดจริงๆอันนี้ชอบชอบเมนูนี้นะครับถ้าเกิดมาทานเนี่ยอย่าลืมสั่งเมนูนี้นะครับ เรามาสรุปกันนะว่าโอ้โหทานเนี่ยเมนูห้าอย่างเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยเป็นของเด็ดแต่ที่เด็ดสุดก็คือข้าวหน้าไก่นอกนั้นก็อร่อยเทียบเทียบเสมอกันเลยถ้ามาแล้วจะต้องมาที่ฮั้วคิทเช่นที่ถนนบรรทัดทองมากันได้นะครับรับรองไม่ผิดหวังเดี๋ยวเรามา คุยกับเจ้าของร้านนะครับคุณธีรเชษฐ์นะครับว่าร้านเนี่ยเปิดเมื่อไหร่ยังไงนะครับเดี๋ยวมาชมกันได้ครับ
ครับ สวัสดีครับ เอ่อร้านฮั้วคิทเช่นนี่จริงๆเราเปิดมาแล้วประมาณสิบปีแล้วนะครับ เปิดตั้งแต่บรรทัดทองยังไม่มีใครมาเปิดร้านเลย จนมาถึงทุกวันนี้เราก็พยายาม สรรหารายการอาหารที่อร่อย แบบ สูตรโบราณโบราณนะฮะเพราะว่าตัวเองก็โบราณพอสมควร อายุก็เจ็ดสิบกว่า แต่ว่า อาหารนี่อร่อยทุกรายการแน่นอน
แล้วเปิดวันไหนบ้างครับ
มากินไหม เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ฮะ แต่อาทิตย์จะหยุดเว้นอาทิตย์แค่นั้นเอง จันทร์ถึงวันอาทิตย์ แต่ว่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์
เวลาครับเวลา
เวลาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสองทุ่ม สองสองถึงสองทุ่มสามทุ่ม
อืม วันนี้เราก็พาท่านมาชิมที่ฮั้วคิทเช่นซึ่งมีอาหารอร่อยหลายอย่างเลยแต่ถ้าท่านนึกถึงข้าวหน้าไก่อย่าลืมนะครับข้าวหน้าไก่ที่ฮั้วคิทเช่นนี่อันดับหนึ่ง เอ บวกเลยนะครับแล้วร้านนี้นะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ริมถนน แต่สามารถไปจอดรถที่สเตเดียมวันฟรีหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เดินมายี่สิบเก้ามาถึงที่ร้านนี้ ไป แวะ ชิมกันได้นะครับที่ฮั้วคิทเช่นนะครับ